สบายดีโดสพูจุธรรมเดมื้อนี้เนาะสอนจะพาทุกคนไปเบิ่งขั้นตอนการต้มไข่แดงของชนเผ่าอาข่าเนาะทุกคนเนาะพับไปกันเลย ต่อไปแล้วแม่นเฮาจะล้างอ่า อันนี้เขาเอิ้นว่าอ่าบัวทรายเนาะทุกคนเนาะตัวนี้มันจะเฮ็ดให้ไข่เฮาแดงแต่ว่า เวลาเฮาต้มแล้วแหละมันจะบ่ติดมือเฮาเด้อแต่ว่า เฮาต้องเอาแต่โตโตสีแดงๆมาเลยเนาะทุกคนเนาะเฮาต้องจ่ายอันหากมันกับอัน ใบมันออกเนาะ ต้องจ่ายหากมันกับใบมันออก นี่เด้อทุกคนเฮาต้อง จ่ายอันใบมันออกเนาะแล้วก็หากมันพร้อม เฮาจะเอาแต่หัวมันสดๆเลยเนาะทุกคนเนาะนี่เลยคือแบบนี้ มีเสียงรบกวนเยอะแยะจังเลย นี่เลย แล้วก็เอาก็เอาน้ำ แล้วก็ไปล้างไปล้างน้ำ ล้างให้มันสะอาดเพราะมันมีขี้ทรายขี้ดินเป็ดอยู่นี่เนี่ยเพราะว่า ต้องล้างออก ล้างขี้ดินขี้ทรายออก แบบนี้แล้วก็เอาก็ล้าง ตัวนี้ก็ใส่ออก หลังจากที่ว่าเฮาล้างแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะ เฮาต้องเอามาตำอยู่ครกนี่เนาะเพื่อแบบว่าให้มันแหลกถ้ามันเฮาบ่ตำให้มันแหลกแล้วมันจะบ่ติดอยู่ไข่ของเฮาเนาะทุกคนเนาะเฮาก็เลยต้อง นี่โคกเฮาก็ล้างสะอาดแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอามาตำ นี่เลย เพื่อให้มันติดไข่ดีเนาะเพราะว่าเฮาต้มได้นี่ก็ได้แต่มันจะบ่แดงแน่เวลาเฮาบ่ตำให้มันแหลกหน่อยนึงนะ นี่เลย บ่ต้องแหลกหลายก็ได้นะทุกคนเพื่อตำให้มันแหลกเพื่อให้มันแบบออกสีออกสีดีซื่อๆเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าถ้ามันบ่ตำให้มันแหลกเลยมันก็ มันก็ออกอยู่สีหั้นนะแต่มัน บ่ติดดีหั้นนะ ขั้นตอนต่อไปละแม่นเราต้องล้างไข่เนาะทุกคนเนาะอาไข่นี่ล้างบ่ล้างก็ได้แต่ว่าถ้าบ่ล้างแล้วมันสิแตกเพราะมันมีขี้ฝุ่นเกาะอยู่ในนี้เนาะทุกคนเนาะเราต้องล้างล้างน้ำเทื่อนึงเนาะเพื่อให้แบบล้างขี้ฝุ่นออกเนาะเฮาบ่ได้กินเปลือกมันบ่ต้องล้างแบบว่าอะไรทำไมพิธีพิธันหลายก็ได้แต่พี่แต่ว่าเฮาล้างแบบล้างขี้ฝุ่นออกซื่อๆเนาะทุกคนเนาะเพื่อเวลาเฮาต้มแล้วเพื่อบ่ให้ไข่แตกเนาะ มันมีขี้ฝุ่นเกาะอยู่ในนี้เนาะทุกคนต้องล้างแบบนี้ ล้างแบบบ่ต้องพิธีพิธันก็ได้ล้างธรรมดาแบบนี้ก็ได้ ล้างแล้วก็เอาใส่หม้อเลยหม้อเฮาเตรียมไว้เมื่อกี้เด้ เอาตำบัวใส่อะไรทำไมแล้วเรียบร้อยแล้วก็เตรียมไว้นี้ ล้างหน่อยนึง เพื่อเวลาอ่าถ้ามันมีอะไรทำไมติดเราก็ล้างออกในนี้ เพื่อเวลาเขาต้มแล้วบ่ให้มันแตกถ้ามันมีอะไรทำไมติดแบบนี้มีขี้เหงื่อบ่แบบ มันจะมีอะไรทำไมติดว่าซั่นไปอะไรทำไม นี่บ่ พอล้างออกแบบนี้แล้วมันจะบ่แตกเวลาเขาต้ม ล้างแล้วก็ใส่หม้อ เอาล้าง นี่หม้อเขากินแบบนี้ เวลาเราต้มไข่เราต้องแบบว่าเอาบัวใส่ที่เราตำแหลกแล้วเนาะแล้วก็เอาไข่ใส่แล้วก็เอาน้ำใส่พร้อมถ้าเราทาน้ำฝนเราค่อยเอาไข่ใส่ได้บ่ก็ได้เนาะแต่ว่ามันไข่ที่แตกเขาก็เราก็เลยต้องใส่พร้อมกันแล้วก็ให้มันฟดเลยเนาะทุกคนเนาะ ตั้งหม้อแล้วเด้อทุกคนเด้อ หลังจากที่ต้มแล้วเนาะเราต้องเอามาล้างน้ำอีกเทื่อนึงเนาะเพื่อบ่ให้แบบ เพื่อบ่ให้บัวมันติดอยู่ไข่เนาะ เราก็ล้างออก แบบนี้เนาะทุกคนเนาะล้างเทื่อเดียวก็ได้เด้อบ่จำเป็นล้างทันทันก็ได้ หลังจากที่เราต้มแล้วเนาะทุกคนเนาะมันก็จะเป็นสีแบบนี้แน่ไข่แดงแม่นบ่ล่ะแน่มันก็บ่ติดมือเราได้แล้วมาล้างน้ำอีกรอบนึงเพื่อแบบว่าล้างบัวมันเนาะล้างแบบพวกมันนี่ออกเพราะมันจะติดอยู่ไข่แบบนี้นะเราตักออกแล้วมันก็จะติดอยู่นี่แม่นะเราก็เอามาตัดเออบ่แม่นเอามาล้างออกแบบนี้เนาะทุกคนนี่ แกดะดามไข่ต้มสุกแล้วเด้อทุกคนนี่บ่สีแดง นี่แหละเขาเรียกว่าไข่แดงนะทุกคน ดามทุกคนหลังจากที่ว่าต้มไข่เรียบร้อยแล้วเนาะสอนก็จะมีคำศัพท์ภาษาอาข่าแบบน่าฮักนะคะมาฝากทุกคนไปเรียนหูนำกันเนาะทุกคนเนาะเออ อ่ะเดี๋ยวนี้คันอ่าอุปกรณ์สำคัญที่ขาดบ่ได้อยู่ในในการต้มไข่หลายๆคนก็จะเห็นแล้วเนาะนั่นก็คือสิ่งที่ขาดบ่ได้ต้มไข่ต้องขาดไข่บ่ได้อยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะอันนี้ต้มไข่ที่ต้มแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรามาฝากคำศัพท์แบบน่าฮักน่าฮักกับทุกคนเนาะ อ่าสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือไข่แล้วก็มีฟืนมีฟืนมีน้ำแม่นบ่ล่ะมีน้ำแล้วก็มีหัวบัวไซที่ขาดบ่ได้เลยเพื่อเพื่อเฮ็ดให้ไข่เฮาแดงแม่นบ่เนาะทุกคนเนาะอ่า ไข่ไข่อะค่ะเอิ้นว่าแนวใดแม่นบ่อ่าไปเรียนคำศัพท์นำกันเลยไข่ ไข่ กาอุ กาอุ หัวบัวไซ หัวบัวไซ โบสะ โบสะ น้ำ น้ำอือจุ อือจุ ไฟ ไฟ มีจา มีจา ผู้สาว <laughs> วันนี้ผู้สาวมีดามือมีดามือโอเค ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กดใจให้เด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปของสอนเนาะทุกคนเนาะกับช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าอาคาเมืองลอง สบายดี